ปิดโปรไฟล์ Facebook ปิดรายละเอียดต่างๆ กันคนส่อง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดโปรไฟล์ Facebook กันคนที่เข้ามาส่องเฟซของเรา ซึ่งวิธีการต่างๆ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่เฟซ จากนั้นให้ไปที่ขีดสามขีดขวามือ ทีนี้ให้ทำการเลื่อนขึ้น กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกการตั้งค่า จากนั้นเดี๋ยวเรามาตั้งค่าตัวนี้กันก่อนนะคะ ให้เราเลื่อนขึ้นนะ มาที่ข้อมูลโปรไฟล์ กดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นให้ทุกคนสังเกตในส่วนของหัวข้อใหญ่ๆ ก็คือตัวทึบๆ หนาๆ สีดำ อย่างเช่นที่ทำงานการศึกษาสถานที่เคยอาศัย ชื่อข้อมูลพื้นฐาน สถานะความสัมพันธ์และก็อื่นๆ ที่เราได้ตั้งค่าไว้ ในส่วนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตั้งค่าเป็นสาธารณะอยู่ ก็ให้ทำการเปลี่ยนเป็น เพื่อนของเพื่อนหรือเปลี่ยนเป็นเฉพาะฉัน วิธีการสังเกตดูตรงไหนดูตรงนี้นะคะ อย่างเช่นที่ทำงานตอนนี้ที่ทำงานของน้ำตั้งค่าให้คนอื่นเห็นก็คือให้ได้แค่เพื่อนใน Facebook แล้วก็เพื่อนของเพื่อนในเฟซเห็น แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนในเฟซจะไม่สามารถเห็นสถานที่ทำงานของน้ำได้ และก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าน้ำอาศัยอยู่ที่ไหน เพศอะไรเกิดวันไหน เพราะว่าตอนนี้นะคะ น้ำได้ตั้งค่าเป็นเพื่อนของเพื่อนไว้หมดแล้ว ส่วนวิธีการแก้ไขก็คือให้ท่านผู้ชมมาที่ตัวดินสอขวามือกดแตะไปหนึ่งที ต้องการแก้ไขบริเวณไหนก็กดแตะไปที่หัวข้อนั้น กด กำลังแชร์ให้กำลังแชร์ให้ ตอนนี้คุณกำลังให้ใครเห็น เกี่ยวกับสถานที่ทำงานคุณอยู่ มันก็จะมีตัวติ๊กถูกสีฟ้า สำหรับใครที่ตัวเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าอยู่ที่สาธารณะ ให้เลือกเป็นเพื่อนหรือไม่ก็เฉพาะฉัน ตามนี้นะคะท่านผู้ชม เลือกแบบน้ำก็ได้ โอเค พอเลือกแล้วกดย้อนกลับ ทีนี้เพศสถานที่เคยอาศัยก็แก้ไขเหมือนกัน เป็นเพื่อนของเพื่อนเหมือนกันนะคะ กดไปที่ดินสอเหมือนกัน เนี่ยก็กดมาที่ตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นเพื่อน จากนั้นก็กดบันทึก ข้อมูลพื้นฐาน เพศ แล้วก็วันเกิด ถ้าต้องการแก้ไขไม่อยากให้ใครทราบ ก็กดแก้ไขเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกบริเวณนี้ค่ะ จากนั้นก็เลือกเป็นเพื่อนเหมือนกับของน้ำได้เลย เลือกตามน้ำเลยนะคะท่านผู้ชม โอเคนะ พอเลือกเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้ ทีนี้พอเราบันทึกเสร็จ ให้ท่านผู้ชมมาที่หัวข้อ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ ให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ มาดูที่หัวข้อที่1ก่อน ตัวแรกเลยนะ ให้ตั้งตามนี้ได้เลย เป็นเพื่อน ความคิดเห็นต่อโพสต์สาธารณะตั้งเป็นเพื่อนเหมือนกัน การแจ้งเตือนโพสต์สาธารณะ อันนี้เปิดเป็นทุกคน ข้อมูลโปรไฟล์ อันนี้กดเป็นเพื่อน จากนั้นกดออกได้เลย และมาที่โพสต์จะมีอยู่ทั้งหมด2หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่1คือ ใครสามารถเห็นโพสต์ในอนาคตของคุณ แล้วเรากดแตะไป โพสต์ในอนาคตก็ให้เลือกเป็นเพื่อนหรือไม่ก็เป็นเฉพาะฉันก็ได้ เป็นเฉพาะฉันก็ได้นะคะ กดย้อนกลับ ทีนี้หัวข้อที่2 จำกัดว่าใครสามารถเห็นโพสต์ในอดีตได้ กดแตะเข้าไป1ที ก็กดจำกัดโพสต์ในอดีต กดจำกัดโพสต์ในอดีต ก็จะขึ้นเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว พอเราตั้งค่า3หัวข้อใหญ่ๆที่กล่าวมา เรียบร้อยทั้งหมดนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้น 3 หัวข้อใหญ่ๆ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยคือหัวข้ออะไร ก็คือหัวข้อที่1 ข้อมูลโปรไฟล์ หัวข้อที่2 โพสต์ หัวข้อที่3 ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ พอเราตั้ง3อย่างตามน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ท่านผู้ชมกดออกค่ะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเอาเฟซสำรองไปส่อง และจะให้ผู้ชมดูว่ามันปิดโปรไฟล์กันคนส่องได้จริงๆหรือไม่ โอเคนะ เดี๋ยวจะเอาไปส่องนะคะท่านผู้ชม นี่นะ เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะทุกคนไม่ได้เป็นเพื่อน พอเรากดเข้ามาส่องเฟซไม่เห็นโพสต์อื่นๆเลย ไม่เห็นโพสต์อะไรเห็นแค่โพสต์ล่าสุดเนี่ยเห็นแค่โพสต์ที่เปลี่ยนหน้าปกส่วนโพสต์อื่นๆที่เคยโพสต์กลับไม่เห็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ทำงานสถานที่เคยอาศัยเพศหรือว่ารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเราไม่มีเลย มีแต่รายละเอียดเกี่ยวกับการกดถูกใจกับกำลังติดตามใครมีเท่านี้นะคะรายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับตัวของเราเนี่ยไม่โชว์ให้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราในเฟซเห็นเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่ามันปิดโปรไฟล์กันคนส่องได้จริงๆถ้าไม่เชื่อนะคะมาดูกันว่าจริงๆน้ำโพสต์เยอะมาก นี่เห็นไหมน้ำโพสต์เยอะแต่พอเราเอาอีกเฟซไปส่องกลับไม่มีโพสต์เหล่านี้ มีแค่ตัวนี้ โอเคเนาะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการปิดโปรไฟล์ Facebook กันคนส่องค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ